วะ
ทุกคน สำหรับใครที่รอ Skibidi Toilet EP 7 EP นี้จะเป็น EP ที่ยาว
ดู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 
และ ยาวที่สุดก็แล้วกันนะสำหรับ EP ที่1ถึง6นะ เพราะว่า EP ต่อๆไปนี่มันก็จะยาวกว่าเดิม ไอ้อาร์มมาเล่น Free Fire กับพี่หน่อยเด้ เอ้ยเอ็งหายไปไหนวะ เอ็งชื่ออะไรเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ดูชื่อผมว่า ผมบอกคอมเมนต์ไปแล้ว
ฮะ
ไหนวะคอมเมนต์เนี่ยผมบอกไปจาก คลิปนี้
ในวันนี้นะครับเราจะมา spoil
เนี่ย ชื่อผม
นะครับ ก็คือเราจะมาพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ
สุดหล่อครับไปแล้ว
ใน EP ที่
เนี่ยชื่อผม
74 นะครับ ผมจะมาพูดคุย
ดูชื่อเจ๊ เนี่ยผมก็มีคุณอยู่เนี่ย ชื่ออะไรวะ ยังไม่ได้ลบคุณเดียวแล้วตัวอย่างมือจับ นั่นไหนวะชื่อ หายากนะ เมื่อกี้ตอนเช้า ผมเห็นเขาเล่นอยู่นะ นี่ครับ นี่โอ้เล่นไปนานแล้วนะ เล่นมาตอนไหนเป็นผู้หญิงเลยนะ คุณไม่ต้องกับฟูเลยผมก็กับฟู นี่ ทุกคนดู ผมขึ้น master ของแท้ๆนะครับของจริงของแท้ โอเค อะไรชื่อ Roblox ได้โอเคชื่อ Roblox ขอเข้า Roblox ก่อนแป๊บ เอาชื่อ Roblox เลยครับดีชื่อ Roblox ของผมเลย นี่เอาชื่อไปเลย ดูคลิปนี้ด้วยนะไม่ดูก็ไม่ต้อง เนี่ย นี่ตัวละครเป็นอย่างนี้นะครับ มีเพื่อน3 ปี34คนนะครับ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย